เรื่องอาหาร <laughs> เรื่องอาหารกับเรื่อง ธรรมะในพระไตรปิฎกนะ วันนี้ก็จะ ขยายสักสองเรื่องนี้นะเดี๋ยวไปเทรนอาหารก่อนเนาะเราเทรนอาหารกำลังมาแรง ก็ลงรายละเอียดเรื่องสุขภาพบ้างนะสำหรับแฟนๆนะแฟนคลับนะ แฟนคลับสุขภาพก็นะจะได้ รับประโยชน์นะ วันก่อนเราก็ได้อธิบายอาจารย์ก็ได้อธิบายเรื่องอาหารที่ร้อนที่เย็นไปแล้วนะ คราวนี้เราก็มาดู ว่าอาหารเนี่ยนะจะให้เป็นยาเม็ดที่7นะเป็นยาเม็ดหลัก นะที่จะ มีผลด้านรูปธรรมที่มีผลแรงที่สุดก็เป็นเรื่องของอาหาร นะ มีฤทธิ์ถึง 30% บวกลบนะอาหารเนี่ย 20-30% บวกลบเฉพาะด้านรูปธรรมนะถ้านามธรรมมีการลดกิเลสมีการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ในนั้นนั่นจะมีฤทธิ์แรงเป็นทวีคูณเลยอันนั้น สุดยอดเลย นะเอาเรามาดูด้านรูปธรรม อาหารนี่ก็ควรจะเป็นอาหารไร้สารพิษนะจะดีที่สุด หรือการลดพิษจากเคมีให้ได้มากที่สุดนะเริ่มต้นจากอาหารนี่เรา นะทำอาหารไร้สารพิษนี่แหละดีที่สุดเลย นะแล้วก็ลดพิษจากอาหารให้ได้มากที่สุดนะ นะบูส ดีละเขาปรับบูสกินละ อาหารไร้สารพิษหรือลดพิษจากเคมีให้ได้มากที่สุดเช่น นะถ้าจำเป็นต้องซื้อเขาก็ลดพิษเคมีเช่นแช่ด้วยน้ำซาวข้าวหรือถ่าน 1-5 ก้อนหรือเกลือ 1-3 ช้อนแกงต่อน้ำ 10-20 ลิตรนะ นี่ก็แช่นะ แช่ 10-20 นาทีขึ้นไปก็ ลดพิษได้ดีทีเดียวนะ มีการทดลองนะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์เลยนะมี นักวิทยาศาสตร์นะเอาไปทดลอง นะแล้วก็ได้ผลจริงๆนะโดยเฉพาะเนี่ยไม่ว่าน้ำซาวข้าวหรือว่าถ่านนะตามที่ว่านี่เอาไปแช่ มีนักศึกษาที่เขาทำงานวิจัยนะเขาได้ฟังบรรยายที่อาจารย์บรรยายเนี่ยเลยคณาจารย์กับนักศึกษา ของ มหาวิทยาลัย ราชภัฏ อะไรนะใครจำได้ไหมที่นั่นมหาวิทยาลัยราชภัฏอะไรที่เอาไปวิจัยนะ ฮะ สวนสุนันทาหรือเปล่า นะ ฮะ เรื่องถ่านนะ เอาไปวิจัยแล้วได้ผลจริงๆนะซับพิษได้ประมาณ 60-70% นะเขายังมา present ที่เราอยู่เลยนะแม่อาจารย์จำมหาลัยไม่ได้ขอโทษ ใครรู้ข้อมูลก็ช่วยแจ้งหน่อยก็แล้วกันนะ มานำเสนอที่เราอยู่เลยนะว่าเนี่ยผลออกมาได้ผลจริงๆตามที่อาจารย์ได้กล่าวไว้เลยนะ เขาก็ว่าอย่างนั้นนะมีงานวิจัยนี่ไงชัดเจนเลยเนี่ยมีคุณครูกับนักเรียนนะเนี่ยนักเรียน ก็มีงานวิจัยออกมาเนี่ยคุณครูก็เป็น advisor นะนั่นน่ะมา present ที่เราเลยนะ ที่ไหนอ่ะจากแม่เนาะไม่ได้ขึ้นไว้ มีเสียงบ้างไหมจาก มีเสียงบ้างไหม มีเสียงบ้างไหมว่า เป็นนักศึกษาจากที่ไหนที่ไหนไม่มีแต่ภาพไม่มีเสียง เมื่อกี้ถ้า มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะพอได้รู้ว่ามาจากไหน นะเราก็ลืมไปแล้วนะไม่ได้เจอกันนานนะทุกทีท่านก็มาเข้าค่ายนั่นแหละนะมาเข้าค่ายแล้วก็เห็นอาจารย์บรรยายก็เลยอยากเอาไปวิจัยดูว่ามันจริงไหมจริงตามนั้นเลยท่านว่างั้นตรงตามที่อาจารย์บรรยายเป๊ะเลยว่างั้นนะ มีทั้งคณาจารย์แล้วก็ นักเรียนนะเสียงไม่ออกอ่ะ อ๋อเสียงไม่ออกอ้าวเขาขอโทษนะเสียงไม่ออกขออภัยนะคุณครูที่ นะพานักเรียนวิจัยแม่อาจารย์จำมหาลัยไม่ได้ นะ นั่นแหละมีภาพเมื่อกี้
หนาค่ะ 2อาจารย์ธิดาอมรค่ะ 3พี่นันทวันเมืองนินค่ะและ4 ดิฉันนางสาวกวิศรากลางสวัสดิ์ค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่สวิตช์ไปที่ภาพ
มันติดปาก
ถ่านดูดซับที่ระยะเวลาต่างๆค่ะ
ไอ้เสียง
3 คาร์บาริลโดยใช้ชุดทดสอบ MJPK ค่ะ
เอาเสียงนั่นสิเสียงเขาแนะนำตัวเองนะเขาจากมหาลัยไหนแต่นี่ต้น
2 นะคะ หาปริมาณคาร์บาริลหลังจากใช้ถ่านดูดซับ สลากลางสวัสดิ์ค่ะ
มันติดปาก
ค่ะวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะหาปริมาณคาร์บาริลโดยใช้ชุดทดสอบ MJPK ค่ะ 2นะคะ
แสดงว่าเริ่มต้นได้แค่นั้นใช่ไหม
หาปริมาณคาร์บาริลหลังจากใช้ถ่านดูดซับที่ระยะเวลาต่างๆค่ะ
ไม่เป็นไร
3หาสภาวะที่
จริงๆเริ่มต้นเขาต้องแนะนำตัวเองว่าเป็นใครนะ
เหมาะสม
เพื่อจะได้รู้ว่าที่ไปที่มานะ แนะนำตัวเองว่าเป็นใครอ่ะมีไหม เริ่มต้นได้แค่นั้นแค่นั้นก็แค่นั้นก่อนทางนั้น นะโอ้เนี่ยตัดเอางานวิจัยมาเลยโดยไม่บอกว่าใครวิจัยนะแม่
หนา
งานวิจัยไม่น่าเชื่อถือไม่มีที่ไปที่มางานวิจัยจะเชื่อถือต้องมีที่ไปที่มาใครวิจัยนะอยู่สถาบันไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เขาจะต้องแนะนำตัวเองเขาแนะนำตัวเองอยู่แต่ฝ่ายสื่อไม่รู้สงสัยตัดหายไปหมดแล้วนะ เลยไปเอาแต่ผลวิจัยแต่ไม่รู้ใครวิจัยนะมันก็ตามไม่ถูกนะแต่ก็ดีแล้วล่ะดีกว่าไม่มี <laughs> เอามีกุศลกันอยู่เท่านี้ก็เท่านี้ก่อนแสดงว่าเขา ต้องการปิดบังหน้าตาไว้นะ ไม่ให้รู้ว่าปิดบังข้อมูลเอาไว้ไม่ให้รู้ว่าใครวิจัย นะ มหาลัยไหน กำลังดูโอ้นะเอา ลองค้นกันดู เขาวิจัยออกมาดีนะผลออกมาดีมากเลยนะผลออกมาดีนะลดเคมีได้จริงประมาณ 60-70% เอางี้กันแล้วกันนะเอาใครช่วยไปค้นมาว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะใครเป็นคนวิจัยค้นมาซิเดี๋ยวค่อยมาอ่านเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังนะ ค้นมาช่วยกันค้นหน่อยนะ คนละไม้คนละมือขอบคุณที่ช่วยกันคนละไม้คนละมืออาจารย์อะไรนะนักศึกษาชื่ออะไรอาจารย์ท่านไหน สถาบันไหนนะที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้นะเอาข้อมูลมาหน่อย นะเผลอๆท่านดูรายการเราอยู่นะเนี่ยนะแต่ว่าโอ้ยจำดิฉันก็ไม่ได้เนาะคุณหมอเขียวงั้นจำดิฉันก็ไม่ได้เนาะนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะ แล้วใครวิจัยอ่ะนะ ไหนคนไหนวิจัยอ่ะมาดูซิมีชื่อไหม เอามาหน่อยโอ้พิมพ์ลงนี่อยู่ ในหนังสืออะไรเนี่ย อ๋อหนังสือคู่มืออาหารสุขภาพหมอเขียวแพทย์วิถีธรรมพลังพุทธย่ำยีมารวรรณเก้านะ ได้ลงเอาไว้อยู่นะว่า นี่ไง ในหน้า119เนี่ยนะ หน้า118ถึง119นะ บอกเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าอาหารไร้สารพิษจะดีที่สุดนะ แล้วก็ช่วยกันกำจัดขยะถ้าไม่ช่วยกันกำจัดพิษมันจะซึมเข้าไปในอาหารทั้งหมดนะสุดท้ายกระบวนการกำจัดขยะที่ปลายเหตุทั้งหมดก็ปล่อยสารพิษมาสู่คน มาสู่ผักและอาหารทำให้อาหารเป็นพิษอย่างน่ากลัว อาหารไร้สารพิษดีที่สุดนะ เราพูดถึงเรื่องขยะถ้าไม่ช่วยกันแก้มันก็จะแย่นะเรามีวิธีลดสารพิษ เคมีในพืชนะผลไม้ให้เหลือน้อยที่สุดเช่นแช่ด้วยน้ำสาข้าวหรือถ่าน 3-5 ก้อนหรือเกลือ3ช้อนแกงต่อน้ำ 10-20 ลิตรแล้วแช่ ผักผลไม้ลงไปประมาณ 10-20 นาทีขึ้นไป ก็ลดพิษได้ดีมีงานวิจัยพบว่าลดพิษได้ถึง 68% นะจากงานวิจัยระดับปริญญาตรีเรื่องการศึกษาการลดปริมาณสารพิษในใบกะเพราโดยใช้ถ่านหุงต้ม นะเป็นตัวดูดซับสารพิษของ เย็นหทัยแน่นหนาโอ้ชื่อเขาดีนะ ชื่อเย็นหทัยนี่คนนี้นะเย็นหทัยแน่นหนา นะ ธิดาอมรและนันทวันเมืองนินนะมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยากรุงเทพนะนี่แหละจากตรงนี้ นะโอเค นะ ก็ได้ รู้ว่านี่เขาก็มานำเสนอผลงานวิจัยที่เราเลยนะ นำเสนอผลงานวิจัยว่าเป็นยังไงยังไง ดีนะมีหลักฐานอย่างนี้ดี มันต้องมีหลักฐานอ้างอิงนะไปพูดลอยๆลอยๆเอาไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง นะมีหลักฐานอ้างอิงดีนะโอ้มีหลักฐานอ้างอิงในหนังสือเราเลย ขอบคุณช่วยกันคนละไม้คนละมือ เขาก็มีงานวิจัยออกมาชัดเจนเลยนะ อันนี้วิจัยว่าถ่านแช่น้ำเนี่ยถ่านเนี่ย แช่ในน้ำเนี่ยลดสารพิษได้จริงไหมนะก็ลดได้จริงนะก็ขอบคุณนะทั้งคณาจารย์ทั้งนักศึกษานะที่ช่วยกันวิจัยและผลออกมาก็ลดพิษได้จริง ลดได้ถึง 68% นะดี นะ เพราะบางทีมันยังหาซื้ออะไรสารพิษไม่ได้นี่ก็เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันถอนพิษไปก่อนใช้ถ่านถอนพิษไปก่อนแล้วก็พยายามพัฒนาทำอาหารไร้สารพิษไป นะ แต่ปรุงรสนี่ประมาณ 0-30% นะอาหารนี่พยายามใช้พืช นะลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะ ลดหรืองดเนื้อสัตว์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็มาใช้พืชแล้วก็ปรุงรสประมาณ 0-30% นะ แล้วก็ใช้เกลือเป็นหลักในการปรุงอาหารจะดีที่สุดนะ
ใช้ถ่านดูดซับสารคาร์บอนิลในสภาวะกรดเบสค่ะ
ไม่ได้ แต่ใช้เกลือก็ไม่ใช่ใช้เยอะ
4. หาจำนวนครั้งในการใช้ถ่านกลับมาใช้ซ้ำในการดูดซับสารคาร์บอนิลค่ะ
ช้อนชาต่อวัน 1 ช้อนชาบวกลบ ใช้เกลือเป็นหลักจะมีพลังชีวิตสูงที่สุด
ซึ่งในงานวิจัยของเรานะคะก็ได้แนวคิดมาจากการที่ทางเรานะคะได้มาอบรมอาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วเห็นว่าอาจารย์หมอเขียวได้แนะนำว่า
นะ อ้าวแล้วทำไมเอามาแทรกเราบรรยายล่ะตอนนี้ ตอนจะให้เปิดก็ไม่ออกนะตอนไม่ให้เปิดก็ออกไหนๆก็เปิดได้ลองเปิดดูสิ
ให้ใช้ถ่านดูดซับสารพิษ
มาเองเอา แต่แปลว่าเขาอยากให้เปิดทางนั้นเอามาเองทางนั้นไม่ได้เปิดว่างั้นมาเองลองเปิดที่เปิดเมื่อกี้นี่แหละเสียงเมื่อกี้นี่แล้วก็ภาพด้วย
อาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วเห็นแนวคิดมาจากการที่ทางเราคาร์บอริลค่ะ ซึ่งในงานวิจัยของเรานะคะก็ได้แนวคิดมาจากการที่ทางเรานะคะ
เอาทำไมไม่ตัดภาพไปแล้ว
ได้มาอบรมอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วเห็นว่าอาจารย์หมอเขียวได้แนะนำว่า ให้ใช้ถ่านดูดซับสารพิษไอสารพิษนะคะ โดย ใช้ถ่านหุงต้มเป็นตัวดูดซับนะคะ ดังนั้นเรา จึงเกิดแนวคิดที่จะนำ ถ่านนะคะ มาดูดซับสารพิษในผักนั่นเองค่ะ ซึ่งเราอยากรู้ว่าถ่านหุงต้มนะคะ มันสามารถดูดซับสารพิษได้จริงหรือไม่และดูดซับได้เท่าไหร่นะคะ ในงานวิจัยของเราก็จะ ได้ผลออกมาเป็นตัวเลขและปริมาณการลดลงนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ สารเคมีกำจัดแมลงนะคะ มัน ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ซึ่งสารเคมีกำจัดแมลงก็แบ่งออกเป็นหลากหลายกลุ่มนะคะ ได้แก่กลุ่มออร์แกโนคลอรีนนะคะ ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ร้ายแรงค่ะ และในปัจจุบันนะคะ มีการควบคุมมาตรการการใช้นะคะ ก็คือไม่สามารถอนุญาตให้ใช้อย่างเสรีค่ะ 2นะคะ กลุ่มสารสังเคราะห์ไพเรียทอยค่ะ สารเคมีชนิดนี้นะคะ จะเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ใกล้เคียงกับกลุ่มคาร์บาเมตและกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะคะ ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ 3นะคะ กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะคะ เป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ร้ายแรงค่ะ และมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ 4นะคะ กลุ่มออร์แกโนขออภัยค่ะ 4นะคะ กลุ่มคาร์บาเมตนะคะ ซึ่งเป็นสารเคมี
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล อาจจะมองเห็นไม่เห็นนะคะขอขัดจังหวะนิดนึงเนื่องจากว่าเทคนิคเนาะ ของดีเป็นเงี้ยมันต้องค่อยๆเล็งเอาหน่อยนี่เนื่องจากว่าพอดีเราเห็นว่าคนน่ะมาฟังเนี่ยฮะอายุมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้มันตัวเล็กๆเพราะว่าเรารู้ว่าคนอายุมากเนี่ยสายตาจะยาวก็คาดว่าจะมองเห็นได้อ่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเปลี่ยนนี่ได้ไหมคะเอาไฟล์ของน้องใส่คอมตัวนี้ได้ไหมคะมันจะได้สวิตช์ได้
อ๋อได้ค่ะ
แนะนำตัวแล้วแนะนำตัวแล้ว จริงๆแล้วอ่ะเนื่องมาจากว่าตัวเองอะนะฮะมาอบรมหมอเขียวทีนี้วันที่มาอบรมหมอเขียวก็คือว่าก็เห็นนะเขาเอาถ่านไปแช่ ก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยมันแช่ได้แล้วมัน ดูดซับจริงเหรอ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่านะมันน่าอยากจะรู้ว่ามันดูดซับจริงหรือเปล่า แล้วทีนี้ก็เห็นถ่านเขาเอาไปแช่แล้วก็เอากลับมาซ้ำใหม่ได้ก็มีความรู้สึกเอ๊ เขาบอกว่าเอากี่ครั้ง20-30 ครั้ง หรือว่ากี่ครั้งได้อันนี้ก็เป็นปัญหาในหัวว่าเฮ้ยมันดูดซับได้ไหมและอย่างหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดูดซับได้เนี่ยชาวบ้านนะฮะที่มีถ่านเนี่ยมันหาง่ายก็สามารถเอามาใช้ดูดซับได้ ทีนี้พอดีไปปฏิบัติธรรมที่ภูไม้เฮา ที่มุกดาหารนี่แหละ ก็แม่ครัวฮะเขาก็ใช้ถ่านเหมือนกันนะดูดซับ ก็เห็นแล้วก็ถามว่าได้ความรู้มาจากไหนก็บอกว่าก็มาจากหมอเขียวเหมือนกันก็ถามว่าใช้กี่ครั้งแล้วดูดซับยังไงเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แช่ไปเรื่อยๆเขาบอกก็แช่ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ดูดซับหมดเองอะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าตรงเนี้ยนะฮะก็เลยอย่างน้อยก็ให้มันเกิดประโยชน์นะคะ ระหว่างรออีกเนาะโม้ไปเรื่อยๆ และทีนี้หลังจากนั้น ก็เอาไปทำวิจัยทีนี้การวิจัยเนี่ยนะคะมันต้องใช้เงินค่ะมันต้องใช้เงินสูงมากนะคะแต่งานวิจัยอะไรก็แล้วแต่สำหรับตัวเองนะคะถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ก็เขาเรียกว่างานวิจัยที่อยู่ในหิ้งกับงานวิจัยอันนึงที่ติดพื้นก็คืองานวิจัยที่เอามาใช้ได้นะคะงานวิจัยที่ใช้ได้มันจะแลดูเหมือนง่าย แต่งานวิจัยที่บนหิ้งจะแลดูเลิศอลังการนะคะก็จะไม่ค่อยพูดง่ายก็จะไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยงานวิจัยเนี้ยก็จะแลดูพื้นๆค่ะเป็นชาวบ้านแต่ว่าก็เอาไปใช้ได้ งานวิจัยอันนี้ใช้ถ่านธรรมดานะคะใช้หุงข้าวถ่านหุงข้าวธรรมดาแต่ถ้าอยากว่าจะให้มัน ดูดซับได้ดีเลย แนะนำเลยนะคะใช้ถ่านกำมันเลยซึ่งถ่านกำมันก็คือมีการหุงมีการใช้ความร้อนนะฮะอันนี้ก็ต้องแพงหน่อยถ้าแพงแล้วก็มันเกิดประโยชน์ก็จัดไปนะฮะคนไหนมีตังก็เอาถ่านกำมันดูดซับเลย นะฮะแต่ถ้าเราเป็นชาวบ้านก็เอาแบบนี้ก่อนก็ได้ นะฮะ ในการทดลองนี้นะคะเราใช้เลือกใช้ถ่าน ไม้โกงกางเหตุผลที่ใช้ไม้โกงกางเพราะว่าเราจะต้องควบคุม control นะ control ว่าเป็นชนิดของถ่านอะไร และอย่างหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ยมันจะมีโรงงานเผาถ่านไม้โกงกางก็เลยสามารถบอกเขาเลยว่าเราเอาไซส์นี้ขนาดนี้แล้วไม้ขนาดนี้อะไรนี้ก็เป็นการควบคุมแต่ถามว่าจริงๆแล้วใช้ไม้อะไรได้ไหมไม้อะไรก็ได้ค่ะที่สามารถหาได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นโกงกางแต่งานวิจัยนั้นต้องมีการควบคุม control ก็เลยต้องใช้ไม้ถ่านไม้นะฮะ
ไม่รับ
ถ่านไม้โกงกางที่เราใช้จะใช้ไซส์นี้นะคะคือหมายให้เขาตัดมาเลยค่ะเขาจะตัดมาเลยไซส์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อย่างนี้ตลอดหมายว่าจริงๆแล้ว ที่เตรียมมาให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะอาจารย์ ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ก็จะเป็นไซส์นี้นะคะประมาณนี้นะคะถ้าหากว่าเราใช้ถ่านประมาณนี้ นะคะต้องใช้ขนาดนี้เลยนะคะต้องเยอะหน่อยนึงถ้ามันน้อยเนี่ยมันจะไม่ดูดซับหมายว่าเปอร์เซ็นต์การดูดซับจะน้อย อันเนี้ยผักประมาณนี้เลยนะคะจะเห็นว่าผักกับถ่านเนี่ยเกือบไซส์พอๆกันเลยเมื่อเช้าเราลองดูแล้วว่าประมาณนี้นะคะถ้าใช้ถ่านประมาณนี้ก็ผักประมาณนี้ค่ะแต่หมายว่าผักเนี่ยท่านเด็ด
แนะนำตัวไปแล้ว
ก่อนนะคะ เด็ดออกจากก้านซะก่อนนะคะยังไม่ใช่ใส่ทั้งหมดนะฮะ ถ้าใส่ทั้งหมดเนี่ยการพื้นที่ผิวสัมผัสมันก็น้อยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ถ่านประมาณนี้ถามว่าถ่านประมาณนี้ ก้อนใหญ่ได้ไหม ถ้าก้อนใหญ่ไปเนี่ยขอให้มันเล็กสักนิดนึงพื้นที่การดูดซับมันก็จะมีประสิทธิภาพสูงกว่านะฮะ เอายัง
สรุปว่ากลับมาเดิมค่ะ
ได้ไหม ได้ไหม
หรืออาจารย์จะใช้ไมค์ตัวนี้ก็ได้
จอใหญ่จอเดียว
สรุปแล้วก็ฮัลโหล
เปิดไมค์
เอากล้องซูมเอา
เปิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ปล่อยสัญญาณดึงออกมาก็ได้ครับ
อันนี้ ดึงไงดึงไง ดึงไง
ดึง
หนูพูดเลยลูกหนูพูดเลย
พูดเลยพูดเลย
หนูพูดเลย
พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้
คาร์บอริลต่อไปเลยลูกหมายว่าต่อนี่ไปเลย
ค่ะ ในนี้นะคะก็คือคาร์บาเมตของเรานะคะก็มีหลายชนิดนะคะ
เออเดี๋ยวนะ
ก็จะมีเมโทมิลนะคะคาร์โบฟูแลนเมไทโอคาและคาร์บาริลนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ร้ายแรงค่ะยกเว้นคาร์บาริลนะคะจะมีฤทธิ์ที่ปานกลางแล้วก็เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตน้อยนะคะดังนั้นนะคะในการวิจัยของเราเราจึงเลือกใช้ที่เป็นคาร์บาริลนะคะ เนื่องจากว่าจากการอ่าน paper มาหลายๆ paper แล้วหรืออ่านวิจัยของคนอื่นมาแล้วนะคะจะเห็นได้ว่า สารเคมีชนิดอื่นนะคะมันทำปฏิกิริยากับถ่านแต่คาร์บาริลจะไม่ทำปฏิกิริยากับถ่านเราจึงเลือกที่จะใช้คาร์บาริลนะคะ คาร์บาริลนะคะเป็นสารเคมีที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะคะซึ่งสามารถกำจัดแมลงได้หลากหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นมะม่วงนะคะและหรือแมลงปีกแข็งต่างๆนะคะโครงสร้างของคาร์บาริลก็จะมีลักษณะนี้นะคะซึ่งโครงสร้างของมันก็จะประกอบไปด้วย คาร์บอนไนโตรเจน ไฮโดรเจนและออกซิเจนนะคะ ความเป็นพิษต่อมนุษย์ของคาร์บาริลนะคะก็คือความเป็นพิษของมนุษย์มนุษย์จะได้รับพิษ หลากหลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นพิษทางการสัมผัสผิวหนังค่ะการสูดดมการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนสารคาร์บาริลเข้าไปนะคะ
จริงมัน ก็ได้รับทั้ง3ทางอะเนาะ1กิน2สัมผัส3สูดดมทีนี้มันจะได้รับจากไหนล่ะคะก็เหมือนที่เราจากซื้อจากตลาดโดยเฉพาะคนที่อยู่กรุงเทพอะเต็มๆแล้วค่ะ คือเราหาผักไม่ได้เนาะคือท้องตลาดนะฮะเต็มๆเลยอ่ะ
ค่ะอาการที่พบนะคะก็จะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะเป็นตะคริวที่ท้องท้องเสีย ได้ไหมคะ
หนูพูดไปเลยระหว่างพูดไปเลย
มีเหงื่อมากกว่าปกติค่ะอ่อนเพลียเจ็บหน้าอกรูม่านตาหดนะคะมีอาการเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะคะแต่ถ้ามีอาการรุนแรงค่ะ จะมีผลต่อระบบประสาทนะคะทำให้ เกิดอาการหมดความรู้สึกทำให้เกิดอาการชักรวมทั้งกดการหายใจส่งผลรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
เอาละ
อันนี้นะคะก็จะเป็นปฏิกิริยาการเกิดนะคะ
พอประมาณนะพี่น้องไปติดตามออเดอร์นะ <laughs> อยากจะ ทราบรายละเอียดต่างๆก็ไปติดตามเพิ่มเอานะ มีติดตามได้ที่ไหนอ่ะฮะ YouTube นี้ติดตามได้ที่ไหนผลเนี้ย ฮะ อ๋อพิมพ์ว่างานวิจัยเรื่องถ่านนะหมอเขียวนะงานวิจัยพิมพ์เข้าไปใน YouTube ใช่ไหม ในอินเทอร์เน็ตก็ได้เลยใช่ไหม งานวิจัยเรื่องถ่านหมอเขียวงานพิมพ์ไปอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเขาก็ออกมานะเดี๋ยวเขาก็ออกมา จะมีงานวิจัยออกมาเรื่องนี้แหละนะพี่น้องก็เข้าไปฟังดูไปฟังรายละเอียดได้นะ